กำเนิดนางมณโฑ ถ้าพูดถึงสาวงามจากเรื่องรามเกียรติ์ก็คงต้องมีชื่อของนางมณโฑติด1 ใน 5ที่หลายคนนึกถึงแน่นอน ความสำคัญของนางในเรื่องนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่กว่าจะได้เป็นมเหสีคู่ใจของพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ ใครจะรู้บ้างว่าชาติกำเนิดของนางน่าสนใจขนาดไหน ถ้าอยากรู้ลองมาฟังกันนะครับ เรื่องนี้เริ่มมาจากฤาษีสี่องค์ที่บำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์มาอย่างยาวนานเป็นหมื่นปี ได้แก่ พระอตันตาฤาษี พระวชิราฤาษี พระวิสุทธิฤาษี และพระมหาโรมสิงห์ฤาษี ในทุกเช้าจะมีแม่โคที่เลี้ยงไว้ถึง500ตัวมาหยดน้ำนมลงในอ่างแก้วให้ฤาษีดื่มกิน ซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีนางกบที่ได้รับอานิสงส์จากพระฤาษีที่แบ่งนมให้นางกินเป็นอาหาร เป็นอย่างนี้ทุกวันเรื่อยมา กระทั่งวันหนึ่ง นางนาคีธิดาของพญากาลนาคราชอาศัยอยู่เมืองบาดาล ด้วยวัยแรกสาวด้วยความเปล่าเปลี่ยวต้องการพึ่งกายชายเพื่อคลายกำหนัดจึงแทรกกายขึ้นมาที่ริมหาดแปลงกายเป็นสาวงาม แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบผู้ชาย เดินหาอยู่นานก็พบงูดินเพศผู้จึงตัดสินใจแปลงกายกลับไปเป็นนาคเพื่อสมสู่กับงูดิน พระฤาษีผ่านมาเห็นเข้าก็รู้สึกรับไม่ได้เพราะเหตุว่านาคเป็นสัตว์ตระกูลสูงกว่าไม่ควรมาสมสู่กับงูดินที่ต่ำสัก จึงเอาไม้เท้าเคาะที่กลางหลัง จนนางนาคตกใจคลายตัวออก พอเห็นพระฤาษีก็รู้สึกอับอายมากจึงหนีกลับไปยังเมืองบาดาล แต่ระหว่างที่กลับเมืองบาดาลก็ยังคงแค้นใจพระฤาษีมากที่ทำให้ตนอับอาย และกลัวว่าพญานาคราชผู้เป็นบิดาจะรู้เรื่องเข้า นางนาคจึงกลับไปที่อาสมของพระฤาษีแล้วแอบคายพิษของตนลงในอ่างน้ำนมที่พระฤาษีทั้งสี่ต้องกินทุกเช้าหวังที่จะปิดปากเหล่าฤาษีนี้เสีย แต่ก็บังเอิญที่นางกบมาเห็นเหตุการณ์เข้าจึงสละชีวิตเพื่อรับพิษไว้ด้วยการกระโดดลงในอ่างน้ำนม เมื่อพระฤาษีมาเห็นอ่างน้ำนมที่มีกบลอยตายก็กินไม่ลง ซ้ำยังคิดว่ากบตัวนี้ตะกละกินเยอะจนตัวเองต้องตาย แต่ด้วยความเมตตาที่มีอยู่ในวิสัยของฤาษีจึงชุบชีวิตนางกบให้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ได้ทราบความจริงจากนางกบว่ามีนางนาคมาคายพิษใส่อ่างน้ำนม ฤาษีทั้งสี่จึงตอบแทนความดีของนางด้วยการทำพิธีก่อกองไฟร่ายมนต์วิเศษพร้อมกับโยนนางกบลงไปชุบชีวิตใหม่ให้กลายเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงาม และตั้งชื่อใหม่ว่ามณโฑ ซึ่งแปลว่ากบนั่นเองครับ ด้วยความที่นางมณโฑเป็นสาวงามและการที่ได้อยู่กับฤาษีในป่ามันก็จะดูไม่ดี ฤาษีทั้งสี่จึงตัดสินใจพานางมณโฑไปถวายให้กับพระอิศวร พระอิศวรรับนางมณโฑไว้เป็นนางกำนัลของพระอุมาเทวี และนางก็ปรนนิบัติรับใช้พระนางอุมาเทวีจนเป็นที่รักใคร่เอ็นดูถึงขนาดสอนพระเวทต่างๆให้ จนต่อมาในครั้งที่เขาพระสุเมรุเกิดทรุดเอียง จากการที่ยักษ์วิรุฬหกถอดสังวาลนาคขว้างใส่ตุ๊กแกสารภู พระอิศวรประกาศว่าหากผู้ใดสามารถยกเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงได้ดังเดิมก็จะบำเหน็จรางวัลตามที่ขอ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถทำได้ พระอิศวรจึงนึกถึงทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็รับคำบัญชาจากพระอิศวร ทำให้เขาพระสุเมรุตั้งตรงได้สำเร็จ ทศกัณฐ์จึงทูลขอพระอุมาเทวีเป็นมเหสี พระอิศวรได้ยินก็ตกใจทั้งโกรธ แต่ก็ด้วยทรงลั่นวาจาไปแล้วจึงต้องจำยอมยกพระอุมาเทวีให้ แต่ทศกัณฐ์พาพระอุมาเทวีเหาะไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ทนร้อนไม่ไหว เพราะเมื่อโดนตัวพระอุมาเทวีทศกัณฐ์ก็จะรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟเผา เรื่องนี้รู้ไปถึงพระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นยักษ์แก่ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้าเอาปลายลงดินคอยดักรอทศกัณฐ์ เมื่อทศกัณฐ์ผ่านมาเห็นก็ด่าว่ายักษ์แก่ตนนี้ว่าโง่ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้า แต่ยักษ์แก่ก็ตอบกลับว่าทศกัณฐ์นั้นโง่กว่าตน ด้วยนางดีๆมีไม่เอามาแต่กลับเอาสตรีที่ไม่คู่ควรไป ยักษ์แก่จึงแนะนำให้ว่านางมณโฑสิงามเลิศ ทศกัณฐ์จึงกลับไปเปลี่ยนรับตัวนางมณโฑมาแทน จริงๆแล้วชีวิตของนางมณโฑนั้นน่าเวทนานัก ก่อนมาอยู่กินกับทศกัณฐ์ก็โดนพาลีแย่งชิงตัวไปเป็นเมียจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือองคต หลังจากกลับมาอยู่กินกับทศกัณฐ์ก็ให้กำเนิดรณพักษ์หรืออินทรชิต คนต่อมาคือนางสีดา แต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ร้องว่าผลานราบผลานราบผลานราบ3 ครั้ง พิเภกได้ทำนายดวงชะตาของนางสีดาในภายภาคหน้าจะเป็นกาลกินี ทำให้ทศกัณฐ์ไม่พอใจสั่งให้ลอยน้ำไป คนสุดท้ายคือไพนาสุริยวงศ์ ซึ่งนางได้ตั้งท้องก่อนทศกัณฐ์จะตายทำให้พิเภกเข้าใจว่าเป็นลูกของตนกับนางมณโฑ แต่ช่วงที่ทศกัณฐ์รบกับพระรามนางมณโฑเองก็มีบทบาทสำคัญในการทำศึกโดยการทำพิธีหุงน้ำทิพย์ แต่หนุมานทหารเอกของพระรามก็ได้คิดทำอุบายทำลายพิธีด้วยการปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์หลอกนางมณโฑว่าชนะศึกแล้วกลับมาร่วมหลับนอนกับนาง ผลก็คือพิธีหุงน้ำทิพย์ถูกทำลายลงน้ำทิพย์ก็ไม่ได้แถมยังต้องเสียตัวให้กับลิงอีก ช่างน่าเวทนาแท้ๆ